สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับผมจะมาถ่ายนะครับ มาเว้าเรื่องการฉีดปุ๋ยช่วงแล้งนะครับ ช่วงแล้งหรือว่าบ่มีฝนนี่นะครับผม แปลงนี้เป็นแปลงที่ติดกันนะครับ เป็นแปลงที่ติดกัน ตรงที่ผมถ่ายอยู่นี่นะครับ ฉีดปุ๋ยเขียวนะครับ ฉีดปุ๋ยเขียว คอมเมนต์หลายๆ คอมเมนต์เพิ่นถามเข้ามาว่าการฉีดปุ๋ยในช่วงแล้งเนี่ย มันฉีดได้บ่นะครับ ฉีดได้บ่ แล้วก็สิเป็นจั่งใด เฮ็ดให้มันเฮาตายบ่นะครับผม สองแปลงนี่มันอยู่ติดกันนะครับ ฝั่งทางนี้นะครับ ปลูกธรรมชาตินะครับ ปลูกแล้วบัดที่นี่ปลูกก่อนอยู่เกือบๆ 2 เดือนนะครับพี่น้อง ปลูกก่อนอยู่เกือบ 2 เดือน บ่เคยฉีด เพราะว่านะครับ มันบ่มีฝนนะครับ ก็เลยบ่ฉีด แต่ว่านะครับ แปลงนี้นะครับ ถอนออกแล้ว หลังจากถอนออกแล้วนี่ เว้าง่ายๆ ว่าปลูกรุ่นอยู่เกือบๆ 2 เดือนนะครับผม ปลูกรุ่นอยู่เกือบ 2 เดือน แล้วก็ปลูกแล้วก็ฉีดนะครับ หลังจากเพิ่นงอกขึ้นมาก็ฉีดปุ๋ยเขียวนะครับ 25-55 นะครับ ผสมน้ำยาเร่งราก เนี่ยครับ การเจริญเติบโตมันจะดีนะครับ การเจริญเติบโตจะดี บางคนว่าฉีดได้บ่ บางคนบ่กล้าฉีดเลยนะครับ ย้านมันตายนะครับ ฉีดได้ครับพี่น้อง ฉีดได้ นี่คือความแตกต่างนะครับ เนี่ยการฉีดนะครับ เนี่ยพี่น้องเบิ่งนะครับ การเจริญเติบโตจะดีนะครับ แปลงนี้นะครับ ติดกันนะครับ ที่แยกกัน แปลงนี้บ่ได้ฉีดเลยนะครับ จะเป็นลักษณะนี้แหละครับพี่น้องนะครับ บ่ได้ฉีด แปลงนี้ฉีดนะครับ แต่ว่าใหญ่ท่อกัน ปลูกในระยะเวลาห่างกันเป็นเกือบๆ 2 เดือนนะครับผม เกือบๆ 2 เดือน แล้วความแตกต่างที่การฉีดปุ๋ยเขียวกับบ่ฉีดนี่เห็นได้ชัดเลยนะครับผม หลังจากที่เพิ่นได้ขึ้นมาแล้วนะครับ ฉีดไปเรื่อยๆ นะครับ ฉีดไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ฉีดไปแล้วสามเทื่อนะครับ ฉีดไปแล้วสามเทื่อ ทุก 10 มื้อครับพี่น้อง ทุก 10 มื้อ แปลงนี้บ่ค่อยมีเวลาได้มาเฮ็ดปานใด แต่ว่ากะฉีดอยู่เรื่อยๆ นะครับ ฉีดไปแล้วสามเทื่อ แต่ว่าแปลงนี้บ่ฉีดเลยนะครับ นี่แปลงนี้เป็นแปลงของน้านะครับ เพิ่นบ่ฉีด เพิ่นว่ามันแล้ง แต่ว่าใหญ่ท่อกันกับของเพิ่นแล้วนะครับ ลักษณะการเกิดของเพิ่นนี่ก็เว้าง่ายๆ ว่า การเจริญเติบโตจะบ่ดีปานใดนะครับ อันนี้จนจะเข้าถึง 4 เดือนแล้วนะครับ 3 เดือนกว่าๆ แล้วนะครับ แปลงนี้นะครับ แปลงนี้ 3 เดือนกว่าๆ เกือบ 4 เดือนนะครับ ต้นยังได้แค่ยังบ่ทันได้เลยศอกซ้ำนะครับ เพราะว่าการเจริญเติบโตเนี่ยเว้าง่ายๆ ว่าน้ำฝนบ่มีนะครับ น้ำฝนบ่มี แต่นะครับ ถ้าเฮาฉีดปุ๋ยนะครับ ฉีดปุ๋ยเขียว 2555 นี่ปุ๋ยเกล็ดนี่นะครับ ผสมน้ำยาเร่งรากฉีดลงไปนะครับ การเจริญเติบโตก็จะดีนะครับ นี่ครับพี่น้อง เฮาฉีดไปเรื่อยๆนะครับ ฉีดไปเรื่อยๆนะครับ การเจริญเติบโตมันจะดี ถือว่าเป็นการให้น้ำให้ปุ๋ยไปในโตนะครับ เนี่ยผมสิย้ำอยู่ตลอดว่า ในช่วงแล้งเนี่ยการให้ปุ๋ยฉีดเป็นปุ๋ยน้ำนะครับ แบบฉีดใส่ใบนะครับบำรุงใบบำรุงต้นไปนี่นะครับ มันจะเฮ็ดให้การเจริญเติบโตดี จะบ่มีผลกับการจะเฮ็ดให้มันตาย พี่น้องอย่าไปใส่หลายเกินไปนะครับ ใส่ซ้ำผมบอกนะครับ ใส่ซ้ำผมบอก แค่สองซ้อนนะครับ แค่สองซ้อนเนี่ยละลายน้ำฉีดน้ำ20 ลิตรใส่ถังฉีดเลยนะครับ ทุก10 มื้อก็ได้ ทุก7 มื้อก็ได้ แล้วแต่พี่น้องที่มีเวลานะครับ ความแตกต่างกะเนี่ยแหละครับพี่น้องความแตกต่างบ่ได้ฉีดเลยก็เป็นลักษณะนี้ครับ เนี่ยจะเข้า4 เดือนแล้วนะครับ มันก็ยังอยู่ซ้ำนี่นะครับบ่ได้ฉีดนะครับบ่ได้ฉีดสิเป็นใบออก เป็นแข็งๆนะครับคล้ายๆว่าบ่ได้รับปุ๋ยนะครับบ่ได้รับปุ๋ยแต่ว่าแบบคอยขึ้นของเพิ่นแบบธรรมชาติเนี่ยครับจะเป็นใบแข็งๆนะครับเป็นใบแข็งๆแต่ว่าตัวนี้นี่บอกง่ายๆใบเพิ่นจะกลางนะครับ เพิ่นได้รับปุ๋ยใบจะกลางนะครับเนี่ยครับ มันจะงามกว่ากันนะครับด้วยสายตามันที่ถืกปุ๋ยนะครับ ที่ได้ปุ๋ยฉีดนะครับ มันจะเหลียวเบิ่งแล้วเขาจะมีความรู้สึกว่ามันแตกต่างกันโดยสายตาเลยนะครับพี่น้องเนี่ยการฉีดปุ๋ยเขียว2555นะครับก็งามการเจริญเติบโตก็ดีของเพิ่นไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยครับ แต่ว่าที่บ่ได้ฉีดนะครับ พี่น้องเหลียวเบิ่งโดยสายตาเนี่ยนะครับจะฮู้เลยนะครับ เป็นใบแข็งๆนะครับเป็นใบแบบจังไดล่ะการฉีดปุ๋ยกับการบ่ฉีดปุ๋ยนี่มันสิแตกต่างกันนะครับ โดยสิ้นเชิงเลยนะครับเนี่ยครับแปลงที่บ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ แปลงที่บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ฉีดปุ๋ยนะครับบ่ได้ฉีดปุ๋ยน้ำปุ๋ยเขียวนี่แหละนะครับก็สิเป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ยแต่ว่าแปลงนี่ฉีดนะครับ แปลงนี่ฉีดนะอยู่ข้างกันนี่แหละนะครับ แต่ว่าฉีดแต่ว่าการเจริญเติบโตนี่ใหญ่ทอกันล่ะนะครับ ตัวนี้จะเข้า2 เดือนนะครับ ตัวนั้นจะเข้า4 เดือนแล้วนะครับ พอเพิ่นถอนไล่เลียกันประมาณเกือบ2 เดือนนะครับ เพราะว่าตัวนี้ถอนออกแล้วก็ปลูกยอดเลยนะครับ ปลูกยอดไว้เลย เนี่ยครับ ก็เห็นความแตกต่างครับ ฉีดได้นะครับ พี่น้องฉีดโลดนะครับบ่ต้องไปย่านว่ามันจะตายนะครับบ่ต้องไปย่าน ว่าจะเป็นจังไดนะครับบ่ตายรับรองว่าตายนะครับ เพราะว่าได้น้ำได้ปุ๋ยแห้งงามครับ ได้น้ำได้ปุ๋ยแห้งงามนะครับ ผู้ใดที่ ปลูกบ่ทันได้มีประสบการณ์นะครับ สามารถฉีดได้เด้อครับพี่น้องเด้อเป็นฮอร์โมนก็ได้ ฮอร์โมนเร่งต้นเร่งใบนะครับเป็นปุ๋ยน้ำแบบสำเร็จก็ได้เอามาผสมฉีดนะครับ แต่ว่าเฮาก็อย่าใส่ในช่วงที่มันแล้งมันบ่ทันมีฝนนี่เฮาก็อย่าใส่ ในอัตราส่วนที่หลายเกินไปอย่าผสมหลายเกินไปนะครับบ่ว่าสิหอบใส่หอบใส่นะครับถ้าเป็นปุ๋ยเกล็ดนี่บ่เกิน2ช้อนนะครับ2ช้อนพูนๆธรรมดาเฮาละละลายน้ำนะครับ20 ลิตร แล้วก็สามารถฉีดพ่นได้เลยนะครับทุก7มื้อทุก10มื้อนะครับแล้วแต่เฮาสะดวกในการ ฉีด มีประโยชน์ต่อพืชของเฮานะครับมันเนี่ยเป็นพืชทนแล้งนะครับเป็นพืชทนแล้งมันตายยากอยู่นะครับบ่ว่าสิฉีดปุ๋ยใส่แล้วมันตายเลยนะครับขนาดที่บ่มีน้ำฝนนะครับทิ่มช่วงระยะเวลาไป 2-3 เดือน 3 เดือน 4 เดือนก็ยังบ่ตายนะครับถ้าเพิ่นได้งอกได้เกิดขึ้นมาแล้วนะครับหลังจากเสียบนะครับได้งอกได้เกิดขึ้นมาแล้วเพิ่นตายยากอยู่แต่ว่าการบำรุงดูแลรักษาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเฮาว่าเฮาสิฉีดแบบใดเฮาจะใส่แบบใดในช่วงที่มันแล้งเฮาสามารถใส่ปุ๋ยได้แต่ว่าเป็นในรูปแบบการฉีดนะครับในรูปแบบฉีด จะดีนะครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นการให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับไปในตัว มันสิแตกต่าง ฉีดกับบ่ฉีดนะครับฉีดไปเรื่อยๆครับพี่น้องเนี่ยครับพอเพิ่นได้ขึ้นแล้วเพิ่นสิงามๆเลยพี่น้องเนี่ยเป็นต้นซ้อนขึ้นหยังนะครับแตกภูมิแตกหยังออกนะครับเพิ่นได้ปุ๋ยนะครับก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง ถือว่าโอเคนะครับในช่วงที่ เดือนพฤศจิกาธันวานะครับมหามกราเนี่ยก็ถือว่ามันบ่มีฝนนะครับแต่ว่าเฮาก็สามารถฉีดนะครับถ้าปลูกแล้วนะครับถ้าเพิ่นเกิดนะครับ ถ้าเพิ่นได้เกิดได้แท่งยอดขึ้นมาประมาณจัก ใบแรกๆนี่ก็ประมาณจักยอดขึ้นมาประมาณจัก2นิ้วนะครับบ่มีตายครับ แล้วก็ฉีดน้ำปุ๋ยหล่อเลี้ยงให้เพิ่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับบ่มีตายการเจริญเติบโตดีหลังจากที่ฝนตกลงมาฝนแรกนะครับ รับรองเลยงามเขียวปึ๊ดนะครับ ฉีดลักษณะนี้นะครับ สามารถฉีดได้ ครับผมคลิปนี้กะ มาทายความแตกต่างให้พี่น้องเบิ่งว่าการฉีดกับบ่ฉีดหรือว่าฉีดได้บ่นะครับฉีดได้นะครับ แล้วก็เฮ็ดให้ต้นมันเฮามีการเจริญเติบโตไปเรื่อยๆของเพิ่นนะครับ การที่บ่ฉีดนะครับ ก็เฮ็ดให้ มันเฮานี่เหลียงนะครับ ขาด น้ำขาดปุ๋ย ขาดน้ำยังบ่พอนะครับยังบ่มีปุ๋ยกินอีกนะครับมันก็เลยเฮ็ดให้มันมีการเจริญเติบโตช้านะครับผมครับผมคลิปนี้นะครับผู้ใดฟังแล้วมีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ